ตอนนี้ เวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับ ผมพามาแอบส่องดู บอนดำสตูลยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้อัปเดต 1 เดือนกับอีกประมาณ 2 สัปดาห์ครับผม เนี่ย ซื้อมา 2 หัวนะครับ อันนี้หัวเล็ก ไม่ใช่ อันนี้หัวใหญ่กว่า หัวใหญ่ โตช้านิดนึงแต่มาดูตรงนี้ครับ อันนี้หัวที่เล็กกว่าเนี่ย แต่ดู ได้1ใบเน้นๆนะ ตัวนี้สูงประมาณ 20 เซนได้นะครับ ใบก็ ความยาวประมาณ 15 เซนนะใบ บอนดำสตูลนะฮะ สั่งตรงจากจังหวัดสตูลโดย ซื้อ1หัวแถม1หัวนะฮะ ตอนนั้นได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ มาอัปเดต การเจริญเติบโตของเขาในเวลาค่ำคืนนะครับ ดูเส้น กระดูกใบของเขาเนี่ยสวยงามมากๆ ก็ถือว่าเป็น ไม้กระแสที่กำลังได้รับความนิยมเลยนะครับสำหรับบอนดำสตูลนะครับ ราคาก็เริ่มจะขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็เลย มาอัปเดตให้ชมนิดนึงนะครับเป็นบรรยากาศตอนกลางคืน หัวใหญ่โตช้ากว่านะผม มีการ เพิ่มดินเข้าไปนะฮะ ก็เลยแตก หน่อขึ้นมาประมาณ2 นิ้วได้ฮะเนี่ย ตรงนี้ ใบสวยๆ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งสำหรับบรรยากาศยามค่ำคืนกับพันไม้ สวยๆบอนดำสตูล ครับผม